สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเป็น วันอาทิตย์นะครับ แล้วก็ จะมา ทบทวน JavaScript นะครับในการทำลูกเล่นเนาะ ทำลูกเล่นสำหรับ ตัวแสดงข้อมูลแบบ grid และก็แบบแถวนะครับ แป๊บนึงนะ ก็ เป็นการทำ เป็นลูกเล่นนะครับสำหรับการ แสดงข้อมูลนะ อันนี้คือโค้ดที่ทำไว้นะครับ จะเป็นผมเขียน html ธรรมดาแหละ แต่ว่ารันที่ Python เฉยๆนะครับ แต่ถ้าเราจะไปปรับใช้ใน html แล้วก็ JavaScript ธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ตัวเนี้ยผมพอดีผมพ่วง Python เข้าไปก็เลยให้มันรันผ่าน Python เนาะนะครับ Python Flash นะ เพราะว่า อยากจะกลับมารื้ออีกนิดนึง เพราะว่ามันห่างหายไปนานเพราะว่าทำ เกี่ยวกับ.NET VB ไปนะครับ เพราะว่ามันได้ใช้หลายทางมากเลยก็เลย จำเป็นต้อง ทบทวนไว้นะครับ สิ่งที่เห็นในตอนนี้ก็คือ ตัว card นะครับ ผมให้มันแสดงข้อมูล card เนี่ย card เนี่ย fix เอานะครับ ไม่ได้ loop ไม่ได้อะไร ก็ทำให้เป็นแค่ตัวอย่างว่าเป็น card เฉยๆนะครับ ก็ card เนี่ยมันมีอยู่ 8 อันนะ ก็ 2 แถว แถวละ 4 card มีไซส์เท่ากับ 3 คอลัมน์ SM เท่ากับ 3 นะครับ แล้วก็ MB 2 PY 2 ก็เคาะอย่างละ 2 นะครับ ซ้ายบน เอ๊ะซ้ายล่างระหว่างแถว 2 แล้วก็ บน 2 นะครับ ไม่รู้ว่าเสียงเข้าหรือเปล่าเนาะ เสียงลมนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ ก็ไม่ได้stream มานานแล้วนะ สำหรับตัว Twitch นะครับ ทีนี้เรา มาดูที่โปรเจกต์ของเราดีกว่านะครับ อันนี้มันเปรียบเหมือนกับ html ธรรมดานะครับ ถ้าเรารัน html ธรรมดาเนาะ สมมุติ ผม cd ไปที่ env ของ environment ของ แล้วก็ผมก็จะ activate script แล้วก็ activate python เฉยๆนะ activate environment ของ python นี้ถ้าใครไม่ได้เขียน python หรือเขียน javascript ธรรมดา html ธรรมดาก็ดูในส่วนของตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง ทีนี้ผมก็จะ flash run อันนี้ผมรันให้ดูเฉย จริงๆ คลิกขวาแล้วก็ไปที่ไฟล์เลยก็ได้เนาะ แล้วก็เปิด html ดิบๆขึ้นมา โดยที่ ไม่ต้องรันผ่านอะไรเลย ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาเฉยๆก็ได้นะครับ เนี่ยเข้าไปในที่โฟลเดอร์ของเราเนี่ย นี่เป็นไฟล์ html ธรรมดานะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ คืออย่างนี้ มันจะเป็นลูกเล่นประมาณว่าอันนี้โชว์แบบ grid นะ อันนี้แบบโชว์แบบเป็น row นะอะไรเงี้ย นะครับ เนี่ยอยากให้โชว์แบบเป็นแถวแบบนี้ หรือว่าอยากจะโชว์แบบเป็นตารางแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือลูกเล่น แล้วก็ไอตัวสิ่งที่เราทำก็คือ ก็เป็น html ธรรมดานะครับ html5 ธรรมดานี่แหละนะ แล้วก็ เรียกใช้ Bootstrap เข้าไป นะครับ Bootstrap นี่ก็ผมก็หาจาก W3 School นะครับอันนี้ สะดวกดีเพราะว่าไม่ต้องไปโหลดไปแตกซิปอะไรนะครับ W3 School เนาะ ตัวเนี้ย Google W3 School แล้วก็ Bootstrap นะครับ อันนี้เป็น Bootstrap 3 เป็น Bootstrap 4 ก็ได้ ตัวใหม่ๆนะครับ ถ้าเป็น card ตัวนี้นะครับ ก็ทาย นี่เลยผมก็ Copy ตรงนี้มาเลยเนี่ยชุดของ html นี้ก็ได้นะครับก๊อปมาทั้งหมดนี้ก็ได้ เพราะมันมีให้ครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็อันเนี้ยผมก๊อปมาเนาะ แล้ว สิ่งที่มีถัดมาก็คือปุ่มนะครับ ตัวนี้ view ก่อน view แล้วก็ อะไร toggle หมดแบบโอเค คือประมาณนี้ แล้วก็ สร้างปุ่มขึ้นมา 2 ปุ่มนะครับ อันนี้คือปุ่ม New file ขึ้นมาแล้วก็เอาเป็น test ก็แล้วกัน .html นะครับ แล้วก็เป็น html 5 ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัว auto generate นะครับ ของ extension ของ VS Code เนาะ แล้วก็ ผมก็จะ ใช้ประมาณนี้แหละ แล้วก็ title ก็ test เขาเรียกว่าลูกเล่นนะครับ animate ไม่รู้แหละว่าใช้อะไร แต่ผมใช้ว่า animation ครับ ไปที่ไฟล์แล้วก็ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ อันนี้แหละผมสร้างไว้ที่นี่ อันนี้เป็น html ธรรมดานะ แต่ถ้าตัวนี้ที่ผมรันก็คือผมใช้ Python รันเฉยๆเนาะ ไม่ต่างกันนะครับ ไม่ต่างกับตัวนี้ โอเค อันนี้ลูกเล่นแล้วก็ ทำเพิ่มปุ่มนะครับ ในส่วนของ body เนาะ body เนี่ยมีปุ่ม 2 ปุ่มนะครับ มี button 2 ปุ่ม อันนี้ copy มาอีกตัวหนึ่งก็มี 2 ปุ่ม แล้วก็ปุ่มแรกก็เป็น ปุ่มแบบ grid นะครับ แล้วก็ปุ่มแบบ row นะครับ โดยที่ผมให้ type เท่ากับ button นะครับ แล้วก็ id เนี่ยเท่ากับ อันนี้แบบ btn grid นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ id เท่ากับ btn row สองตัวเนี้ยจะมีคลาสเดี๋ยวใช้คลาสนะครับ class button ทีนี้เราไปที่ตัว card basic นี่แหละนะครับ อันนี้ที่ผมทำไว้เนาะ ที่ผมทำไว้ผมก็ไป copy ตรงนี้ออกมา ฮะ ก็ copy มาแล้วก็ มาวาง นะครับ พอวางเสร็จเนี่ย ตัวนี้มันก็สามารถเรียกใช้ Bootstrap ได้แล้วนะครับ ทีนี้ผมก็เรียกใช้ card นะครับ card btn btn ขีด default ผมใช้เป็น default fault ก็เป็นสีขาวธรรมดานะครับ แล้วก็ไปที่ test animation ของเรา enter ยังไม่เห็นอะไรนะครับ เพราะว่ามันไม่มีชื่อของปุ่มนะครับ grid ใช้ชื่อว่า grid อันนี้ angular ไม่ใช่ grid แล้วอันนี้ก็ row มี 2 ปุ่ม สามารถคลิกได้แบบนี้เนาะ ทีเนี้ยในส่วนของ body เนี่ย ผมก็จะใช้ h3 ในการตั้งชื่อว่าเพิ่มลูกเล่นนะครับ ลูกเล่น มุมมอง การ์ด ประมาณนี้เนาะ เพิ่มลูกเล่นมุมมองการ์ดแล้วก็ ทั้งหมดเนี่ยอยู่ใน div ชื่อว่า div แล้วก็มีคลาสที่บอกว่าเป็น container นะครับ แล้วก็เอา div เนี่ยไว้ข้างล่างเลยนะครับนี่แบบนี้เป็น grid เป็น row นะครับ ทีนี้ผมจะจากตัวหนังสือเนี่ยผมจะให้เป็นอะไรอ่ะเป็นไอคอนนะ ไอคอนผมก็ไป Copy มา ก็ไปหามาจาก W3 School Font นะครับ ฟอนต์ของ Bootstrap Bootstrap 4 ไอคอนนะครับ หาดูนะครับ แล้วก็ search หา ผมหาคำว่า grid นะครับ เนี่ย grid มันก็จะเป็นตาราง3x3 4x4 อะไรอย่างนี้นะครับ ผมเอาแบบนี้ grid field นะครับ copy svg ไปนะครับ copy svg ไปก็เอาไปใส่ตรงนี้นะอันนี้เป็น grid นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็น row นะครับ เป็น row เป็นแบบแถวๆนะ แบบนี้เป็น list นะครับ list task แบบนี้ก็ได้อ่ะทีนี้ก็มาดูกันนะครับ โอเค ผม copy ตัว svg code มานะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นโค้ดที่แสดงรูปภาพเนาะแบบ svg นะครับ ไอคอน แล้วก็อันนี้เป็น text ของปุ่มของผม ทีนี้ก็ไปดูที่ตัว test animation นะครับ เราก็จะเห็นแบบนี้เนาะสองปุ่มแบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะไปดูที่ card นะครับ ที่เราเขียนไว้เนี่ย เราใช้แบบนี้ครอบไปเลยเนาะแล้วก็มี card div card row เป็นแถวๆอันนี้ผม copy มานะครับ ก็เอาไว้ตรงนี้ เนี่ยเอาไว้อยู่ข้างใน card container นี้นะครับ เอาไว้ข้างใน เอาไว้ข้างล่างของปุ่ม button เนาะ copy มาวางอ่ะทีนี้ใน div เนี่ยก็จะมีคลาสที่ชื่อว่า row นะครับ แล้วก็ในคลาสที่ row เนี่ยก็จะมี div class card นะครับ แล้วก็ให้คอลัมน์ sm -3นะแล้วก็มี name ชื่อว่า test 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 หมดเลยนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้ อันนี้นะครับ แต่ถ้ามันเป็น responsive เนาะเพราะมัน auto ให้อยู่แล้วแต่ถ้ามันเป็นแบบ ถ้าเราหุบของจออย่างเงี้ยครับ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละแต่ถ้าเราดูในผ่านของ PC นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของ grid แบบนี้นะครับ grid C แล้วก็ทีนี้เราไปดูที่ JavaScript นะครับ ผมเขียนไว้แบบนี้ว่าในฟังก์ชันแรกเนี่ย div grid เนี่ย script ในส่วนของ header ผมจะเปิดผมสร้างแท็กของ script ขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้างฟังก์ชันหนึ่งตัวขึ้นมาชื่อว่า div grid นะครับ ฟังก์ชันมีชื่อว่า div grid ใน div grid เนี่ยผมก็จะประกาศตัวแปรชื่อว่า x นะครับ รับค่าของการ get by name นะครับ ตัวนี้มีค่า object เป็น name ของ card นะครับ ผมให้ card เนี่ยเท่ากับ x นะครับ card ที่มี name ชื่อว่า test นะครับ ให้เท่ากับ x แล้วก็ประกาศ i ขึ้นมานะครับ จากนั้น loop นะครับ ถามหา x length นะครับ เช็คว่า x length นะครับ name เนี่ยมีกี่อันเนาะ แล้วก็ทำไปเรื่อย ใน for เนี่ย ใน loop for ก็เช็คว่า x name เนี่ยให้ class name เท่ากับ card แบบ sm เท่ากับ 3 นะ ถ้าเป็นกด div grid นะครับ ไปดูตรงนี้ ผมจะเรียกใช้ในส่วนของ on click ตรงนี้นะครับ on click ของ btn grid นะครับ on click เท่ากับแบบนี้นะทีนี้พอมันกดปุ๊บเนี่ยมันก็จะไล่เช็คว่าไอ้ถ้า card ที่มีชื่อว่า name เนี่ยจะให้มันมีคลาสเท่ากับตัวนี้เลยนะครับ คือ default ของมันเลย default คือตัวนี้นะครับเนาะอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ row ผมก็ copy มาเหมือนกันนะครับปีกาเคาะลงมา ล่างสุดของปีกานะครับ ผมตั้งชื่อว่าฟังก์ชันชื่อว่า div row นะครับ ในปีกาเนี่ยก็ให้ x เหมือนกันแหละเท่ากับ name card x เนี่ยแล้วมันก็เช็คว่าไอ้ตัว name เนี่ยมีกี่อัน name มี 8 อัน ก็ทำไปเรื่อยๆ 8 อัน จากนั้นก็ให้ class เนี่ยเท่ากับ sm 12นะครับ ก็ให้มันยาวไปเลย 12 คือกว้าง 12 ไปเลยนะครับ มันก็จะได้แค่อันเดียว เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องซอยเนาะ แต่ถ้ามันเป็น3เนี่ยมันซอยได้ 4 เพราะว่ามันเท่ากับ 12 นะครับ 12 อันเนาะทีนี้ในปุ่มเราก็จะ on click นะครับ click on click เนาะโอเค ทีนี้มันก็จะกดปุ่มกดฟังก์ชันได้แบบเป็น grid หรือแบบเป็น row นะครับ จากนั้นก็ไปที่ test animation ของเรา กด row นะครับ เนี่ยมันก็ทำงานแล้วนะครับ กด grid นะครับ ก็ทำงาน แบบนี้ประมาณนี้นะครับ จะทำประมาณนี้แหละเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ มี grid มี row นะครับ ดู หรือแบบนี้ก็ได้เนาะ จะเอาเป็นแบบ 4 ก็ได้ มันก็จะได้แค่ 3 แบบนี้นะครับ grid เนี่ยให้แค่ 4 จะได้แค่ 3 อัน มีขนาดเท่ากับ 4 นะครับ หรือสุดๆไปเลยก็คือ 1 นะครับ ชั้น 1 ก็ได้ เนี่ยแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่า default ของมันนะเนี่ยเราให้มันเท่ากับ 3 เพราะว่าเมื่อกด grid มันก็ต้องได้เท่ากับ 3 เหมือนกันไอ้ตัวนี้มันต้องแก้เหมือนกันนะครับน่าเรียกใช้เนาะให้มันมี default ไว้อันหนึ่งอ่ะ เอาแค่นี้ก็พอนะครับมุมมอง card grid แบบ row นะครับ ก็น่าจะพอที่จะเป็นลูกเล่นแล้วเอาไปพัฒนาต่อได้นะครับ เนี่ย html ธรรมดาเนาะประมาณนี้ ส่วนไอ้โค้ด Python ที่ผมเปิดอยู่เนี่ย ผมก็แค่ให้มันรันหน้า index เฉยๆนะครับ จริงๆก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาก็ได้เนาะโอเคนะครับ ก็เป็นลูกเล่นของการแสดงผลแบบ grid แบบ row นะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอบคุณที่กด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนช่อง CodingByAmp นะครับ วันนี้ก็เป็น 20 นาทีของลูกเล่นเล็กน้อยเนาะเดี๋ยวใน EP หน้าเนี่ยเราจะกลับมาฝึก Python อีกเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า VB เนี่ยได้ทำไป 2-3 วันแล้วนะครับ 2-3 คลิปแล้ว แล้วก็เป็น Day 1 Day 2 Day 3 อะไรประมาณนี้เนาะ เป็นเบสิกพื้นฐาน ส่วนที่เราจะไปต่อยอดเนี่ย เราก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมอีกนะครับ ที่ทำไว้ก็เป็น API เป็นการทำ API add insert delete update นะครับ แล้วก็มีการ fetch API จาก asp.net VB นะครับ fetch ยังไงนะครับ แล้วก็แสดงผลผ่าน html JavaScript นะครับ ส่วน Python เนี่ยก็จะเป็น ก็น่าจะทำเป็นโปรเจกต์เล็กๆนะครับ น่าจะเป็นเพิ่มลบแก้ไขแล้วก็ เป็นระบบอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราจะมา ลองทำ เป็น โปรเจกต์แล้วก็ ให้มันอยู่ใน time ที่เหมาะสมนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่กันใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ